สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้นกับพี่นัทมาลงพื้นที่นะคะ ที่จังหวัดชุมพรนะคะวันนี้เราอยู่กับเจ้าของสวนทุเรียนนะคะ รบกวนแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
อ๋อน้องฟ้าค่ะ เจ้าของสวนทุเรียนแปลงนี้จ้า ที่ตรงนี้คือหมู่เก้าตำบลบ้านนา บ้านท่ามะปริง อำเภอเมืองชุมพรค่ะ
ค่ะ ตรงนี้น้องฟ้าปลูกมากี่ปีแล้วคะทุเรียน
สองปี
ปลูกมาสองปีแล้วนะคะ
สองปี ปลูกมาสองปีค่ะ ปลูกมาสองปีแล้ว
อ่าคราวนี้วันนี้นะมาลงพื้นที่แก้ปัญหาให้กับสวนนี้
อ่ะอ่ะ เราต้องใช้ใช้กิ่งนี้
น้องฟ้าบอกนิดนึงมีปัญหาอะไรบ้าง
เนี่ยเนี่ย มันจะเป็นเป็นราแล้วก็ใบไหม้
ใบไหม้นะคะ
ค่ะเป็นราอ่า
มีลาลง
ราลงแล้วใบไหม้เพราะว่าอากาศมันไม่โอเค เดี๋ยวฝนบ้าง เดี๋ยวแดดบ้างใช่ไหมมันก็มันก็ไม่ค่อยโอเคอยู่แล้วทุเรียน
อืมค่ะ ค่ะ
มันอยู่ที่อากาศและอุณหภูมิของเขาอืม
โอเคนะคะ วันนี้เนี่ยปัญหาที่น้องฟ้าบอกนะคะ เราใช้ชุดคู่หูมหัศจรรย์ก็คือตัวกรดอะมิโนพืช แล้วก็ตัว World Plant ไคโตซานนะ ช่วยยับยั้งเชื้อรา แล้วก็ทำใบสะสมอาหารนะคะ ตรงนี้น้องฟ้าบอกว่าไม่ได้ใส่สารเคมีด้วยถูกไหมคะ
นี่ใบไหม้
เป็นชีวภาพอยู่แล้วค่ะ
อ่าเป็นชีวภาพอยู่แล้วค่ะ อันนี้มีปัญหาเรื่องใบไหม้น้องๆลองซูมมาดูนะคะ อ่า เชื้อราลงราก็จะมากับน้ำฝนนี่แหละค่ะ แล้วก็บางต้นเนี่ยเป็นก้านธูปด้วยนะคะ ใบไม่สมบูรณ์
อืมเห็น
ตัวนี้เนี่ยช่วยทำใบสะสมอาหารนะคะ
ใช่
แล้วก็จะทำให้ทุเรียนสาวเนี่ยที่ไม่ทำสารนะสามารถให้ผลผลิตได้เร็วนะคะ บางสวนเนี่ยแค่สามปีก็สามารถเอาลูกได้แล้วนะคะ จากตัวนี้ทำให้ใบใบสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์ ก็สามารถทำลูกได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปชมเรื่อยๆเลยนะคะ
โอเคโอเค